ครับผมบางคนไปเอ๊ะเห็นแล้วนึกถึงพรรคประชาชนไม่ใช่นะ
อืม อืมไม่ใช่ <laughs> ผมก็อย่างนั้น
อีกคนหนึ่งคือ
ก็คือ ถ้ามีซึเนโอะนี่ต้องมีคนนี้เลยใจแอน
ชื่อสุกากูจะลั่นอยู่แล้ว
ซึเนโอะแล้วต้องมีใจแอนก่อนใจแอนนี่จะเป็นหัวโจกเป็นคนที่แบบออกนักเลงหน่อยแต่จริงๆแล้วเขาก็รักเพื่อนฝูง
ครับผมลำบากคนตัดต่ออีก มึงใช้คำหัวโจกมีกันอยู่สองคนเนี่ยนะ
นั่นแหละมันเห็นภาพง่าย
ก็สิ่งความสามารถของใจแอนเนี่ยคือการร้องเพลงนะครับ
เป็นความสามารถ
ร้องเพลงแล้วก็จะมี ซิซุกะ
ชิซุกะ ก็จะเป็นเปรียบเสมือนตัวนางเอกของกลุ่มอะไรทำนองนั้น
ครับก็จะมีการเปรียบเทียบนะสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบตัวละคร ของเราเนี่ยเหมาะกับเหมือนกับตัวละครตัวไหนซึ่งผมเนี่ยก็จะเหมือนเดเคซึงินะครับก็จะมีความ
เหมือนกับตัวไหนอะไรอย่างนั้น
smart
ใช่ไหม smart ฉลาด
ครับผม
เปลี่ยนไปด้วยความรู้ทรงปัญญาว่างั้นสิ
นี่ถือว่าคุณพูดถูก ถือคุณพูดถูกนะครับผมก็มีการสร้างสรรค์หลายตอนหลายเวอร์ชัน
เดี๋ยวเชียวผมนี่โน ใช
สำหรับโดเรมอนน้องๆคนไหนอยากดูการ์ตูนที่มันผ่อนคลายคลายเครียดเครียดบ้างบาง
่
The Movie
เออ
ก็แนะนำนะครับเรื่องโดราเอมอนก็เป็นถือว่าเป็นการ์ตูนแห่งชาติของญี่ปุ่นเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเป็นโลโก้ของ ญี่ปุ่นเลยถึงขนาดการจัดโอลิมปิกนี่ก็จะมีเรื่องราวของโดราเอมอนมา
อืม
เกี่ยวข้องด้วยมั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นมาสคอตหรือเปล่านะเป็นทีมหรือมาสคอตไม่ทราบนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ใช่ มีเป็นธีมเป็นมาสคอต สำหรับวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ
สำหรับแฟนคลับรายการนี้เราลง
เพราะเราบอกเล่ากันแล้วคร่าว
TikTok กับ YouTube อย่างเดียว3 ปีที่แล้วแฟนคลับ3 ปีที่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาแล้วนะครับพวกเรากลับมาแล้ว
ๆนะฮะถ้า เขาจะรู้ไหม
มันมีข้อมูลนะ
นานเหลือเกิน
เขาบอกว่าการ์ตูนโดราเอมอนเคยได้รับเลือกจากนิตยสารทรัมเอเชียเป็นให้เป็นหนึ่งในวีรบุรุษของทวีปเอเชียเมื่อวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2551 นะครับผม
อืม
มาซาฮิโกะคามุระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นณขณะนั้นแต่งตั้งให้โดราเอมอนเป็นทูตสันถวไมตรีอย่างเป็นทางการด้วยก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์แห่ง มิตรภาพ
อืม
หมดแล้วเนื้อหาแค่นี้สวัสดีครับ
เอาแค่นี้ครับ